tawan review สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเครื่องบิน สาม ดี Sbatch สามสองสี่ กันนะครับ ตัวลำเป็นขนาดปีกกว้างเมตรยี่สิบ แล้วก็ตัวลำยาวประมาณ หนึ่ง เมตรกับประมาณ ห้าถึงหก เซนนะครับ มาดูชุดไฟกันว่ามีอะไรบ้าง สำหรับชุดไฟลำนี้นะครับ ก็ใช้ตัวมอเตอร์ของตัว Sunny Sky สองแปดหนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เค วี แล้วก็ใช้ใบเป็น สิบสาม สี่ นะครับ ตัว Speed Control ใช้ของ Hobby Hobby Wing Skywalker ขนาด แปดสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้ขนาดเป็นแบตสามเซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ ตัวรีโมทกับ receive เป็นของ Futaba นะครับ รีโมทเป็น Futaba รุ่น ที สิบ เจ receive เป็นรุ่น อาร์ สามศูนย์ศูนย์แปด เอส บี แล้วก็ตัว servo ลำนี้ใช้ servo สี่ตัวนะครับ จะมีเป็น servo ใต้ปีก สองตัวเป็นของ อี แม็กซ์ นะครับ แล้วก็ servo คุม Elevator กับ Rudder อีก สองตัวก็เป็นของ อี แม็กซ์ เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลำนี้บินเป็นยังไงบ้าง
มันกินซ้ายไหมกองเชียร์กองเชียร์
ยังนะ เมื่อกี้ไฟล์แรกที่บินไปเนี่ยก็พบว่าน้ำหนักหน้ามันเบาไปก็เลยเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นแบตขนาด สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มันมีอาการเอียงซ้ายมาเช็คดูแล้วตัว aileron เนี่ยมันเบี้ยว ตอนนี้ก็จัดให้มันตรง
แบตก้อนเก่าเป็นของสามพันเอ้ยเป็นสอง
อ่า ก้อนเก่ามันสองพันสองร้อย วันนี้ลมแรงพอสมควร มาดูกัน
เปิดลำบากเอ้ยหัวทิ่มนี่ป๋าเดี๋ยวแป๊บนึง
ไฟล์แรกที่บินไปนะครับ มันมีอาการหน้าเบาแล้วก็เอียงซ้าย ก็เลยเปลี่ยนแบตเตอรี่จาก สองพันสองร้อย เป็นแบต สามพัน เพื่อให้มีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ตัว aileron ซ้ายนะครับ มันมีอาการเอียงมันไม่ตรงก็ดัดให้มันตรงใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาเลย
เอียงซ้ายไม่ใช่นี่เอียงขวา
ขวาแล้วใช่ไหม
เอียงขวาแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวแก้อาการเอียงขวาแป๊บนะ เฮ้ย
ลองทิมดูได้ไหม
หน้าทิ่มแล้วทีนี้หน้าเบาแล้วไอ้หน้าหนัก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนี้เป็นการหน้าหนักแทนละ ตอนนี้ยังทิมอยู่แล้วก็ โอเคตรงยัง ตรงยัง เอาละทิมน่าจะอยู่ละ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เดี๋ยวลองวนสักรอบหนึ่ง แต่นี้จะเลี้ยวด้วย rudder นะครับ อ่าไม่ซุกใช้ได้โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะลอง hop ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม
ไม่อยู่
มันไม่อยู่ มันได้แต่ มันได้แต่ท่านี้แต่มันไม่อยู่ ลองอีกทีพยายามหน่อย ไม่ได้ฮอปไม่ได้โอเค อ่าโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวเราจะลองบินเป็น knife edge ดู จากขวามาซ้าย ปึ๊บ knife edge โอเค knife edge สวยงาม ใช้ได้อยู่ ลอง knife edge ย้อนกลับ ขวามาซ้าย ไม่อยู่ขึ้นก่อน เดี๋ยวจะลองบินหงายท้องดูนะครับ พร้อมหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้ยเป็นเป็ดเลยเฮ้ย เฮ้ยหมดแรง
แบตหมด
<laughs> ไหนมาดูซิว่า เป็นอย่างไรบ้าง อ่าลงจอดยังดีอยู่ โอเคเราจะเช็ค aileron ก่อนนะครับยังไม่โดนเครื่องบินซ้ายขวาได้อยู่ up down โอเค rudder ซ้ายขวาได้อยู่ใบพัด ครบ เอาล่ะทีนี้ดูล้อสิพังไหม อ่ารอด วันนี้ก็คงยังไม่ได้บทสรุปเรื่องผลการบินนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ดูเนี่ยก็พบว่าตัว กำลังที่จะฉุดเครื่องยนต์เนี่ยมันยังไม่พอสังเกตจากตอนฮอปเนี่ยนะครับ มันยังหิ้วตัวไม่ได้ เดี๋ยวคงจะต้องไปลองเปลี่ยนมอเตอร์ที่แรงขึ้นนะครับ เรื่องที่สองคือตัว แบตเตอรี่ไม่แน่ใจมีปัญหาหรือเปล่า ก็อาจจะต้องไปปรับดู เรื่องสุดท้ายตัว receive นะครับ สังเกตจากมุมที่บินแล้วตกเนี่ย ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ตกตรงมุมนี้นะครับ อันนี้ตกมา สองสาม ครั้งแล้วเป็นลำอื่น แล้วก็ตกตรงมุมนี้เหมือนกัน เลยไม่รู้ว่าเป็นจุดบอดสัญญาณหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน receive ดู แล้วก็จะทำรีวิวให้ดูอีก คลิปหนึ่งนะครับ tawan review สวัสดีครับ